วันนี้เป็นวันหยุดของเด็กๆ เลยพากันมาหาหอยที่หาดปากน้ำหลังสวนบรรยากาศดีมากไม่มีฝนไม่มีแดดเหมาะแก่การเดินเล่นและหาหอย พอมาถึงชายหาดเด็กๆก็เดินสำรวจมีความสุขและสนุกสนานก่อนจะลงมือหาหอยเดินถ่ายรูปเล่นกันก่อนค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย อากาศไม่ร้อน แสงพระอาทิตย์กำลังสวยเลยค่ะอยากจะบอกว่าชายหาดและทะเลของที่นี่สวยมากๆที่จอดรถฟรีข้าวฟรีทุกอย่างนะคะร้านมีความสุขป้าก็มีความสุขไปด้วยค่ะมากันสองคนคงไม่สนุกค่ะ เลยชวนเด็กๆมาด้วยหอยที่ห้าวันนี้เขาเรียกว่าหอยเสียบนะคะน้องจะตัวไม่ใหญ่ค่ะ จะเอาไปคั่วหรือดองน้ำปลาก็อร่อยนะคะหอยนี้เพื่อนๆเคยกินกันไหมคะห้าไม่อยากค่ะหาดนี้มีเยอะมากๆเลยค่ะหอยแบบนี้ แม้แต่ล้านตัวเล็กๆก็ยังห้ากันได้เลย เด็กๆสนุกขุดไปด้วยเล่นไปด้วยมีความสุขเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวได้ปลูกฝังความทรงจำดีๆให้กับลูกๆหลานๆขุดหอยได้สักพักก็จะมีหมาเจ้าถิ่นมาขุดปูโชว์น้องชื่อเจ้าเสื้อค่ะ เป็นหมาน่ารักและฉลาดมาก friendly ใจดีไม่โกงน่าเจอกันครั้งแรกยังชวนเรามาเล่นด้วยเลย การชวนเด็กๆออกมาทำกิจกรรมในวันหยุดทำให้เด็กๆลืมหน้าจอโทรศัพท์ไปได้และมาอยู่กับธรรมชาติ ได้พักสมองเป็นความโชคดีของเด็กๆบ้านเราที่บ้านอยู่ใกล้กับทะเลเลยมีสถานที่ให้ได้พักผ่อนเด็กๆก็ happy ค่ะห้ามมาได้สักพักก็พอแล้วเราจะเก็บน้องไปไม่เยอะนะคะ เก็บแค่พอกิน เพื่อรักษาระบบนิเวศค่ะ ก่อนจะกลับไปบ้านก็มาถ่ายรูปเก็บความทรงจำไว้กับครอบครัวรูปภาพคือความทรงจำที่ดีที่สุดนะคะ เราไม่สามารถย้อนเวลาได้คงมีแต่รูปภาพนี่แหละค่ะที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป EP นี้ก็ขอตัวแค่นี้นะคะ เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนมาติดตามกันดูนะคะ ขอตัวไปคั่วหอยก่อนจ้า